ตุยตุยตรงแก้มแถวนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ไปหาหมอฟันไป
คนไข้อันนี้หนักกว่าเดิมอีกไปกินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยติดขนมาด้วยดูดิ
เฮ้ยพี่ปื้ม
โอ้โห
อะไรครับคุณหมอ
เอ้ยตาก็โต เลยเอาไปเลยคนไข้เอาไปเลย
เอ้ย
พี่ปลื้มชอบกินอมยิ้มที่สุดในโลกเลย
กินเยอะไม่ดีนะครับพี่ปื้ม
กินนี้จะกินแล้วนะ
ครับ
อ้าวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเอ้ยเป็นอะไรพี่ปื้มเป็นอะไร
ฟันหัก
ฟันหัก ปวดฟันหรือเปล่า
ปวดฟัน
ปวดตรงไหน
ปวดตรงฟัน
ตุยตุยตรงแก้มแถวนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ไปหาหมอฟันไป
ก็ดีนะ
ไปกันเร็วเร็ว
ไปกัน คุณหมอแถวนี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
จะมีนะ
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหวไหวอยู่
โอ้พอจะช่วยประคองนะโหคนปวดฟันอ่ะจะทรมานมากๆเลยนะปวดจนเอาไม่อยู่เลยล่ะ
โอ้นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย นั่นไง พยาบาลอะไรอ่ะนั่งหันหลังให้หัวสีเขียวพยาบาลพยาบาลคุณหมอ
ไปแล้วครับจะฟันครับจะฟันพี่ผมปวดฟัน
หมอกำลังจะออกกะอยู่พอดีเลย
แต่ทำไมคุณหมอลักษณะแปลกๆจังเลย
ก็เป็นหมอกระเป๋าไง
หรอเขาเรียกว่าหมอกระเป๋าเหรอ
ใช่ใช่
เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวหมอจะตรวจให้มามามาขึ้นเตียงเลย
ไปเร็วๆพี่ปื้มขึ้นเตียงเลยลูกอมยิ้มเป็นเหตุเลย
อ่าขึ้นเตียงเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เจ็บอ้อเจ็บจังเลย
อ่ะนอนลงนะ
จังเลยเจ็บจังเลย
นะ เจ็บมามาเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะ
โอ้
ปวดฟันยังจะห่วงอมยิ้มอยู่
ทางนี้ครับซีกนี้ครับ
ไหนซีกไหนคะโอ้โห
โอ้ยตรงกลางอ่ะ
ไหนอ้าปากสิกัดฟันค่ะ อือหือเนี่ยผุตรงนี้เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซีกหน้านี้ผุมานานแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
อ้าปากกว้างๆเลยนะเออว่าแต่ทำไมหมอต้องอ้าปากตามเนี่ย อ้าอ๋อ คุณหมอเห็นแล้วนั่นไงนั่นไงเนี่ยหมอคีบออกมานี่ไง เด็กชายปื้มไอติมเลย
เอ้ยพี่ปื้มกินไอติมไปไอติมออกมาหนึ่งอัน
เนี่ยติดอยู่ในซอกฟันวันนี้ไม่ได้กินไอติมใช่ไหมติดมาหลายวันแล้วไม่ได้แปรงฟันใช่ไหมครับอืมอืมอืมทำไมอันนี้ออกยากอ่ะอืมอืมอืมโอ้โห กินปลาทอดมาใช่ไหมเนี่ย
ปลานิโม่ซะด้วยพี่ปื้ม พ่อจะแจ้งตำรวจจับพี่ปื้มเลยนะ
ทำไมอ่ะ
กินปลานีโม่ได้ยังไงปลาสวยงามไปแอบกินที่ไหนมาเนี่ย
แอบกินที่เออพี่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมา
<laughs>
อ้าปากกว้างๆอีกเลยนะ อันนี้หนักกว่าเดิมอีกอันนี้หนักกว่าเดิมอีก
อยู่ในซอกลึกเหรอ
ลึกมากแล้วก็ตัวใหญ่มาก
อะไรอะไรคุณหมอ
โอ้โห เนี่ยไปกินมาใช่ไหม
กินปลาหมึกชมพูซะด้วยพี่ปื้มนี่
พี่ปื้มไม่ได้กินปลาหมึกพี่ปื้มกินแมงกะพรุน
อ๋อตัวนี้แมงกะพรุนเหรอเนี่ย
อาแมงกะพรุนเหรอโอ้โห
อ๋อแมงกะพรุนน่ารักโอ้โหกินเยอะไปหมดเลยนะเนี่ยพี่ปื้มเรา
อ่ะกว้างๆเลยอ่ะกว้างๆเลย
กว้างอีกกว่ากว้างกว่านี้
กว้างอีกกว้างโอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากครีมคุณหมอเนี่ยดึงออกไม่ได้เลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรอะคุณหมอ
โอ้โห แม่วัว
วัวหนึ่งตัว พี่ปื้มกินเนื้อวัวมาเหรอเนี่ย
เนื้อวัวแล้วก็ตัววัวเข้ามาด้วย
แล้วก็นมวัวด้วยใช่ไหม
ใช่
หายปวดหรือยังคะคนไข้
ยังไม่หายปวดเลยครับเหลืออีกเยอะเลยครับ
ยังมีอะไรติดอยู่ในฟันอีกเยอะเลยเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ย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 อันนี้มันซ่าซ่านะ มันสู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าโอ้โห
อะไรอะครับคุณหมอ
ส้มครับ
น้ำอัดลมไง
เอ้ยติดอยู่ฟันอย่างเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำอัดลมครับพี่ปื้มกินน้ำส้ม
คนไข้อันนี้หนักกว่าเดิมอีกไปกินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยติดขนมาด้วยดูดิ
เฮ้ยพี่ปื้มกินมาได้ยังไงไก่ทั้งตัวไก่ดิบด้วย <laughs> นู่นมีไก่สุกด้วยโอ้โห แสดงว่าเป็นคนที่ชอบกินไก่นะเนี่ย
ปื้มชอบกินไก่ทอด
ใช่ไหมถึงว่าแสดงว่าแอบกินไก่ดิบมาด้วยเป็นคนที่ชอบกินไก่สุดๆเลยนะพี่ปื้มโอ้โห
คุณหมอยังไม่หมดเลยนะ
หมดแรงแล้วเหรอพี่ปื้ม
ยังไม่หมดเลยอ่ะ
อยู่ตรงซอกตรงไหนครับ
ข้างในข้างใน
ข้างในฝั่งนี้ใช่ไหมคุณหมอส่องเข้าไปอีก
คนไข้คนไข้
อะไรครับคุณหมอ
อันนี้อ้าปากกว้างๆอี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 ก
เฮ้ยพ่อได้ยินเสียงมันร้องด้วยเฮ้ยหมู พี่ปื้มกินหมูเข้าไปอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยขนาดหมอเห็นยังตกใจอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอะคุณหมอ
นี่ไง
กล้วย
กล้วยกินกล้วยติดฟันเฮ้ย
แล้วก็เตา
เต่ามาได้ไงเขาไม่กินเต่ากันนะพี่ปื้ม
กินกระดองเต่าได้
กินที่ไหนเขาห้ามกินเต่า
อากว้างๆหน่อยค่ะอากว้างๆหน่อยค่ะคนไข้อากว้างๆหน่อยค่ะ
ยังมีอีกเหรอคุณหมอ
โอ้ คราวนี้ซอกเดียวมาสักสองเลยยืด
สีเขียวๆเฮ้ยอะไรอะ
โอ้โห
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
เอ้ยกินกบกินปลาปักเป้าด้วยเหรอพี่ปื้ม
ซีกนี้ต้องผ่า
ใช้อะไรผ่าคุณหมอ
นี่ไง
เว้ยคุณหมอกระเป๋าเขาใช้เลื่อยผ่ากันเลยเหรอ
เลื่อยญี่ปุ่นเลยนะ โอ๊ยออกมาแล้ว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 
อะไรครับคุณหมออะไรครับคุณหมออะไรครับคุณหมอ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้โห เอ้ยตาก็โต ว้าย เอาไปเลยคนไข้เอาไปเลย
เอ้ย เฮ้ยกระเด็นไปนู่นเลยโอ้ยหมดยังครับคุณหมอ
อ่าหมดแล้ว
หายปวดหรือยังครับพี่ปื้ม
หายแล้วครับ
โอ้โหดีขึ้นเลยใช่ไหม
พี่ปื้มเห็นแวบๆอันที่พี่ปื้มโยนตุ๊กแก
ฮะพี่ปื้มไม่ได้กินตุ๊กแกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้กินเลยอ่ะกินค่ะ
พี่ปื้มเขาบอกไม่ได้กินตุ๊กแกมาจากไหนเนี่ย
คุณหมอล้อเล่นไม่ได้กินตุ๊กแกหรอก
คุณหมอเอามาเองใช่ไหม
คุณหมอเอามาเองแล้วคุณหมอก็จะมา
อ๋อ อ๋อ
บอกเด็กๆด้วยว่าทำไมถึงเด็กๆฟันผุรู้ไหม เพราะเด็กๆกินขนมกินลูกอมหรือว่าเรากินนมกินข้าวแล้วไม่แปรงฟันนะคะ วันนี้คุณหมอจะมาสอนวิธีการแปรงฟันให้กับพี่ปื้มนะ
ดีเลย
อ่าวิธีแปรงฟันนะ อากาศฟันก่อนค่ะ เด็กๆก็ทำอย่างนี้นะ นับไปยี่สิบทีก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
แปรงขึ้นแปรงลงใช่ไหมครับ
ใช่ นับในใจนะอ่า
พอแล้วยี่สิบแล้ว
กัดฟันไว้แล้วก็ด้านข้าง สี่สิบห้า องศานะคะ เข้าไปในที่กระพุ้งแก้มเนาะเด็กๆก็แปรงอย่างนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
กี่ทีครับคุณหมอ
อ่า นับไปประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบทีอ่า
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบแล้วข้างอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับ
ยี่สิบ อ่า อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่ แปรงข้างนี้นะ แล้วก็มาข้างนี้ แล้วก็แปรงตรงนี้ด้วยนะ ล็อกข้างหน้าด้วยนะ
อ๋อซอกข้างในใช่ไหม
ข้างในด้านหน้าใช่ อ้าปากนะ แล้วก็ด้านบนนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฟันกรามบนใช่
ใช
แปดเก้า
ไหมครับ
่
ยี่สิบ
อ่า ข้างอีกข้างหนึ่งผัดอ้าก่อนครับอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ
โอเค
แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะ
ด้านหน้าข้างในใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างใน
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
บนนะ สุดท้ายนะ หลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะ เพราะลิ้นเก็บเชื้อโรคแบคทีเรียเยอะที่สุดเลย
เราต้องแปรงด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช
คุณหมอ
่อ่า
ไหนแปรงยังไงครับลิ้นเรา
นี่ทำอย่างนี้นะ
เราต้องแลบลิ้นออกมาใช่ไหม
แลบลิ้นออกมาแล้วก็แปรงครับโอเ
เอ
คุณหมอ
ค
อ
ครับ
ครับ
กินกินยาสีฟันได้ไหมครับ
ยาสีฟันเราไม่แนะนำให้เด็กกลืนเนาะ
แต่พี่
เราแปรงเสร็จแล้วเราก็บ้วนปากทิ้ง
แต่พี่
อ๋อแล้วก็อมน้ำแล้วก็บ้วนออกมาใช่ไหมครับ อืม
ล้างแปรงสีฟันด้วยนะเด็กๆ อย่าลืมนะเนี่ยทำอย่างนี้นะ
โอเคโอเค
แล้วก็เคาะเคาะแล้วก็ไปเก็บแปรงได้เลย ถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันเช้าเย็นแค่นี้ฟันเราก็ไม่ผุแล้วนะ อย่าลืมไปแปรงฟันกันนะเด็กๆใช
เราก็จะไม่ปวดฟันใช่ไหมครับ
่
พี่ปื้มครับหลังจากเราเรียนรู้จากคุณหมอแล้ววิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องพี่ปื้มลองทำให้เพื่อนๆดูหน่อยครับทำยังไงครับขั้นตอนแรก อ่าแปรงขึ้นแปรงลงที่ฟันหน้านะครับแล้วก็แปรงที่ฟันกรามข้างล่าง ซ้ายขวา แล้วก็บนเป็นไงครับรู้สึกสะอาดขึ้นมาเลยไหมพี่ปื้ม แปรงลิ้นไหมครับแปรงลิ้นหรือยัง อ๋อแปรงลิ้นแปรงลิ้นโอเคแล้วก็บ้วนปากเหมือนเดิม แบบที่คุณหมอสอนเลยโอเคครับ
เพื่อนๆครับกินขนมเสร็จเราต้องแปรงฟันนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับไม่งั้นจะติดฟันแบบนี้
บ๊ายบายค่ะคุณหมอ
<laughs>